สวัสดีค่ะ พบกับหญิงนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการ Rhythm Sathorn นะคะ ตัวโครงการเนี่ยก็จะอยู่ตรงเชิงสะพานตากสิน อยู่ใกล้กับ BTS สะพานตากสินนะคะ เพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของ location ที่อยู่ใกล้เมือง อีกจุดเด่นหนึ่งของโครงการนะคะ ก็ยังเป็นโครงการที่เห็นวิวโค้งน้ำเจ้าพระยาชัดเจนด้วยอีกค่ะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยหญิงจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมตัวโครงการกัน โครงการนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 2 อาคารค่ะ ก็จะมีตึก South นะคะ แล้วก็ตึก North ทั้ง 2 ตึกเนี่ยก็จะมีความสูง 36 ชั้นกับ 41 ชั้นสำหรับตึก South ค่ะ เดี๋ยวไงเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปที่ตัวโครงการนะคะ ทางเดินของเขาเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้ร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ ก็คือเราเดินไปเนี่ยไม่ร้อนแน่นอน เดี๋ยวยังไงเดินเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นล็อบบี้ของคอนโด Rhythm Sathorn ค่ะ ซึ่งล็อบบี้นี้นะคะจะเป็นล็อบบี้ที่เชื่อมระหว่าง2อาคารก็คืออาคาร South แล้วก็อาคาร North ค่ะ ตัวตึกเนี่ยเขาจะวางเป็นรูปตัว W นะคะ ซึ่งล็อบบี้เนี่ยจะเชื่อมระหว่าง2ตึกเข้าด้วยกัน เดี๋ยวยังไงหญิงพาเดินรอบๆล็อบบี้ก่อนละกันเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งของอาคาร South ค่ะ ซึ่งจะมีชั้นเนี่ยสูงกว่าอาคาร North ก็คือ 41 ชั้น นี่คือทางเข้าลิฟต์นะคะ จะอยู่ทางนี้จะใช้ระบบคีย์การ์ดแตะเข้าไปก่อน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องของนิติบุคคลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาจ่ายค่าน้ำรับพัสดุก็คือติดต่อได้ที่ห้องตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาคารเซาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แตะการนะคะ ประตูตรงนี้เป็นระบบอัตโนมัติค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีขนาด 45 ตาราง เป็นห้อง 1 ห้องนอนนะคะ ที่มีอ่างอาบน้ำ ตรงนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของโซนนั่งเล่นนะคะ 45 ตารางเนี่ยจะเป็นห้องแบบครัวเปิด ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่เตรียมอาหารค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เตาไฟฟ้า พร้อมเครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะที่พิเศษมากๆเลยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บของ ก็คือจะไว้วางเครื่องซักผ้าหรือว่าเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูเรียบร้อยนะคะ ประตูห้องน้ำค่ะ ก็คือจะเป็นแบบ Double Access นะคะ ก็คือสามารถเข้าได้จาก2ทาง ก็คือจากฝั่งทางห้องนั่งเล่น แล้วก็จากฝั่งทางห้องนอนค่ะ ห้องน้ำอันนี้ก็จะแยกโซนชัดเจนนะคะ เป็นส่วนของ ห้องน้ำตรงนี้กับห้องอาบน้ำค่ะจะแยกกัน 45 ตารางก็จะเป็นห้อง1ห้องนอนที่มีอ่างอาบน้ำค่ะ ตรงนี้ จะเป็นแบบ sexy bathroom นะคะ ให้ feel เหมือนแบบเราไปรีสอร์ทไปเที่ยวต่างจังหวัดนอนโรงแรมอะไรแบบนี้เลย เฟอร์นิเจอร์นะคะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์จากตัวโครงการเลยค่ะ จะเป็นโทนไม้สีเรียบๆ ห้องนอนก็จะมีแอร์ให้1ตัวค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น built-in สำหรับวางทีวี ที่นั่งตรงนี้เนี่ยก็เราสามารถมานั่งอ่านหนังสือชมวิวได้นะคะ นั่งสบายๆ ดูวิวมองออกไปก็จะมองเห็นตัวตึกที่สวยงามของเราเอง <laughs> ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวโครงการเลย ก็จะเป็นขนาด 66 ตารางเมตรค่ะ จะมี 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ จะแบ่งออกเป็นห้องนอนใหญ่ Master Bedroom นะคะ กับห้องนอนเล็ก ครัวตรงนี้ก็จะเป็นครัวแบบเปิดค่ะ ส่วนที่เตรียมอาหารเนี่ยก็คือจะขนาดใหญ่กว่า 1 ห้องนอนทั่วไป โซนของห้องนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะวางโซฟากับทีวีเนี่ยไว้ติดกับระเบียงเหมือนกับขนาด 45 ตารางนะคะ เราก็คือ สามารถนั่งดูทีวีไปด้วยนะคะ แล้วก็เห็นวิวแม่น้ำไปด้วยได้ ตรงนี้วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บของ สามารถเก็บของแล้วก็ใส่เครื่องซักผ้าได้นะคะ ชั้นในตู้นี้สามารถถอดออกได้นะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีทั้งเครื่องซักผ้าและเครื่องอบ สามารถต่อขึ้นไป2ตู้ได้เลย แล้วก็มีบานปิดให้ทำให้ห้องเป็นระเบียบ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บรองเท้าค่ะ จะมีทั้งหมด 3 บานนะคะ เป็นมาตรฐาน ห้องนอนใหญ่นะคะ เขาก็จะมีเตียงขนาด 6 ฟุตเนี่ยมาให้ พร้อมกับ built-in ที่วางทีวีค่ะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะข้างเตียงนะคะ วิวจาก เตียงเนี่ยเราสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลย ก็คือวิวสวยมาก ห้องน้ำนะคะเขาก็จะแยกเป็นอ่างอาบน้ำกับ ฝักบัวอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ขนาดกระทัดรัด วางเตียงได้ขนาด 3.5 ฟุต เขาจะมาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีโต๊ะแบบปลายเตียงนิดหน่อยไว้วางทีวีนะคะ ที่ชอบมากเลยนะคะสำหรับห้องนอนเล็กเนี่ยเขาจะมีโต๊ะข้างๆริมหน้าต่างตรงนี้ไว้ เราสามารถวางชาร์จแบตวางของวางหนังสืออะไรตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเล็ก จะมีแค่ โซนที่เป็น ฝักบัวอาบน้ำค่ะอย่างเดียว สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีขนาดเล็กที่สุดค่ะ จะมีขนาด 35 ตารางเมตรนะคะ จะเป็น 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ เมื่อเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอครัวก่อนเลย จะเป็นครัวแบบเปิดนะคะ ก็เหมาะสำหรับการทำอาหารแบบเบาๆ มาพร้อมเครื่องดูดควันค่ะ แล้วก็เตาไฟฟ้าที่โครงการมีให้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารค่ะสำหรับ 2 คนนะคะ ส่วนโซนนั่งเล่นเนี่ยดูทีวีเขาก็จะดีไซน์มาให้ติดกับทางระเบียงที่มองออกไปทางด้านนอกได้ ห้องนี้นะคะสำหรับ 35 ตารางเมตรเนี่ย เขาจะจัดมาให้เป็นวิวเมืองค่ะ จะไม่ได้เห็นเป็นวิวแม่น้ำ ต่อมาค่ะจะเป็นห้องนอน ห้องนอนนะคะก็จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์จากทางโครงการที่จะเหมือนกันทุกห้อง ก็ตกแต่งโทนไม้ค่ะสีเรียบๆนะคะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าที่อยู่ใกล้กับทางห้องน้ำแล้วก็จะมีโต๊ะแต่งตัวนะคะ อยู่ทางด้านนี้ ห้องน้ำนะคะก็เป็น Double Access เหมือนกันค่ะ สามารถเข้าได้2ทาง ก็คือจากทั้งทางห้องนอน แล้วก็จากทั้งทางห้องนั่งเล่น เขาก็จะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำ 35 ตารางเนี่ยจะเป็นห้องที่มันไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ จะเป็นแค่ฝักบัวอย่างเดียว ห้องนี้นะคะก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่มีความพิเศษมากๆ ถือว่าเป็นอีกห้องไฮไลท์หนึ่งของตัวโครงการเลยก็ว่าได้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีขนาด 38 ตาราง มีเพียง 1 ห้องต่อ 1 ชั้นเท่านั้นนะคะ จะเป็นห้องมุมสามารถรับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยได้จาก 2 ทางเลย เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆห้องกันดีกว่าค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องครัวก่อนนะคะ เป็นครัวแบบเปิด ตัวโครงการเนี่ยเขาก็จะยังมีตู้ไว้เก็บของตรงนี้ให้นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะดีไซน์ให้ติดกับทางระเบียง เพื่อที่จะได้มองไปเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยชัดเจนค่ะ ห้องนอนนะคะก็จะเป็นห้องที่มีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่ามีกระจกรอบทิศทางเลยนะคะ เราสามารถเห็นวิวแม่น้ำเนี่ยชัดเจนเลย นอนไปดูวิวไปค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะมาจากตัวโครงการนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Main Facility นะคะของโครงการ ซึ่งทั้งสองอาคารนะคะเขาจะแยกกันก็คือตึก South Main Facility เนี่ยก็จะอยู่ชั้นบน แล้วก็ตึก North Main Facility ก็อยู่ชั้นบนเหมือนกัน ซึ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะจะเหมือนกันเลย ก็คือจะมีสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะที่จะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีห้องซาวน่าที่อยู่ในห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้นะคะเขาดีไซน์มาให้อยู่ชั้นบนสุด เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นวิวแม่น้ำชัดเจนค่ะสวยงาม แล้วก็ได้เห็นวิวเมืองนะคะของย่านสาทร เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็ก ก็สามารถพาลูกๆเนี่ยมาเล่นกันที่สนามเด็กเล่นตรงนี้ได้ ก็จะมีต้นไม้สีเขียวนะคะ ร่มรื่นค่ะไม่ร้อน
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรีวิวโครงการของทาง QQ Condo นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปพวกเราจะไปรีวิวโครงการที่ไหนกัน กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่อง QQ Condo ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย